มวนเวลาซื้อแล้วทิมไว้สักวันหมอเออหมอแหกแต่กระโปรงทั้งหลายกระซังละ <laughs> มาทางเวทีหมอลำสะก่อน เอาฮันนี่ก็เบาซ้ำนี่สากอนนอลุงเบาซ้ำนี่สากอนมาลุงอาสิกูก่อนลำนาผู้ฟังมาเยอะละสิเด้อไปนาอาก็ละมาต่อเอาลันนอลันนอให้ก็ฟังเอาละบอนเดินโอ้ยนั่นนานั่นนาเด็กมาแล้วอากาศพายเผยสเลยเดินดอกละเป้าไปแค่หน่อยอ่านหนังสือเด้อละแม่นไล่ซอยเป่าแค่เสียงดีแม่ละพ่อยพ่อยสาวเลยจ้านี่แม่ละเขาใส่เขาใส่เขาใส่เดี๋ยวไปชมป่าไม้ผู้เขียวสนาเป็นทันแล้วผู้ออกจากหันก็ได้ลำแลเดียวมีการยอมหักป่าละแค่ทางกลางดาวจังแล้วก็มือขวาหนาวลำดวนหอมมวนมีนั่นเด้อลังมือพี่สมบัตินางหนองยางสาวดงเอ้ยดงมือสร้างหอมอูดเอามีตั้งแต่เดียวเดียวสาวนางเที่ยวทางลัดป่าพงดงขวงสกุณามาละทวงไผ่เดดันป่าหรือแม่นเสือซาสร้างบ่น้ำเป่าเพผีหรือแม่นเสือซาสร้างบ่น้ำก่อเดียวคนจังใดเอาต้นเขียวผู้เดียวเที่ยวดันหูได้ยินเสียงนั่นเดินดันดันก่อนอนั่นนานั่นนาย่อนั่นเดินนกขายกย่างง่ายไปเรื่อยบ่เศร้าได้เฮียเสียงนกเขาแก้มบางอ้อหลอมันมาอ้อเอขลังอาให้ทางห้องบาดฟังไปบาดฟังมาว่าแม่เสียงนี้แม่นใช่เออสาวนางเอ้ยทาย ไอ้เนี่ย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 ว่าแม่นใช่แท้แท้มาเอิ้นโกหาสาวนางหยุดอยู่ท่าข้าวหนึ่งเลยหายนกตายไว้มันตัวดอกกูเดินสั่งเสียงกระทาทางไหนน้อยคอนห้องว่าอีมาลัดลัดกาบของอาแตกกลางนกอันนี้มันสั่งอาก้าวอ้างห้องว่าตัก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 ของมาแค่เล่าบักกะเสียงไฟผู้ผู้อ้าวผู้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 สู้ นั่นละเป็นตานานาอีนางกายจากหันก็เลยดันดวนไปกระเสียงนั่นวันละแคนสวยวงก่อนเท่านั้นละ ขออนุญาตปาดคำเด้อหมอจะว่าเสียงว่าเสียงกับบ้านเห็นแต่เทียอยู่อาลองศูนย์อาจารย์ไปดนตรีฮักลาที่ผาเต็ม อาแม่ครัวแม่ครัวออกมารายงานตัวด่วนเด้อ